สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือวันครอบครัวนะครับ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาได้กำหนดให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีนั้นเป็นวันครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของอ่าเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สิบสามถึงสิบหก เมษายนนี้เนี่ยก็มีวันสำคัญสำคัญอยู่หลายวันหนึ่งในนั้นก็คือวันครอบครัวนะครับ ก็คือวันที่ สิบสี่ เมษายน เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า เขามีความเป็นมาอย่างไร นะครับ ทำไมรัฐบาลจึงกำหนดให้วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันครอบครัว มีความสำคัญอย่างไรนะครับ สำหรับความเป็นมาเนี่ยนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คณะรัฐมนตรีโดยพลเอกชาติชายชุนหวัน ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติเห็นชอบ และก็อนุมัติให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันแห่งครอบครัว ซึ่งอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็เป็นวันที่ต้องการให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของครอบครัวให้มากขึ้น ซึ่งในระยะนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนา จึงทำให้สมาชิกในครอบครัวนั้นมีโอกาสได้พบปะกันโดยสะดวก การกำหนดให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันครอบครัว ก็เพื่อที่จะมุ่งให้มีการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ดั้งเดิม ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ของเศรษฐกิจบ้านเมือง เป็นวันที่ควรจะทำพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ผู้ที่เคารพนับถือ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการี เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และเพื่อความอบอุ่นเป็นสุขของครอบครัว ตามประเพณีไทยที่เคยปฏิบัติกันมา เราก็ควรจะทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานได้เห็น เพื่อให้เขาเนี่ยได้ซึมซับวัฒนธรรมที่ดี และก็ส่งต่อถ่ายทอดไปไปสู่รุ่นถัดๆไป ครอบครัวนั้นเนี่ยก็เป็น สถาบันพื้นฐาน และก็เป็นสถาบันแรกที่มีความสำคัญยิ่งของสังคม ทำหน้าที่ในการหล่อหลอมสมาชิก ด้วยการอบรมเลี้ยงดูให้ความรักความอบอุ่น ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนถ่ายทอดวัฒนธรรม เพื่อให้สมาชิกของครอบครัวเนี่ยเติบโตเป็นคนดี มีคุณภาพของสังคม ความรักในครอบครัวก็เป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งต่อสัจธรรมที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีสุข เมื่อไรที่พบกันให้ความรักต่อกัน ให้ความเข้าใจกัน มีปัญหาใดๆก็ให้อภัยกันด้วยความรัก ครอบครัวก็เป็นสุข เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญและก็เป็นสัจธรรมที่พิสูจน์ได้ง่ายๆ การใช้เวลาอยู่ร่วมกันนั้น เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกๆคนในครอบครัวควรจะคิดคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลา เพราะการใช้เวลาร่วมกันก็คือการสร้างสายสัมพันธ์ในครอบครัวได้อย่างดี ช่วยทำให้มีความรักความผูกพันกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วันครอบครัวนั้นก็เป็นโอกาสของการสร้างความสุข ความรัก ความอบอุ่นในระดับครอบครัว ชุมชน หมู่บ้าน และในสังคมไทย การสร้างความสุขในครอบครัวไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองมากมายนะครับ สามารถจะทำได้ทุกวัน ควรใช้กิริยาและคำพูดที่นุ่มนวลในการสื่อสารกัน หลีกเลี่ยงการสื่อสารที่ทำลายสัมพันธภาพอันดี หมั่นสร้างกำลังใจให้กัน ช่วยสร้างความผูกพัน รักใคร่ในครอบครัว และการอยู่ร่วมกันของสมาชิก ครอบครัวเดียวกัน สังคมเดียวกัน จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักผ่อนปรน ให้โอกาส ให้อภัยซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ควรเสียสละให้ผู้อื่น เขามีความสุขเราก็มีความสุขนะครับ ครอบครัวสุขสันต์ทันทีที่เราเข้าไปใกล้ชิด ก็จะรับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่น พบแต่ความจริงใจที่มีต่อกัน ให้เกียรติกัน สื่อสารกันด้วยความรัก และสิ่งที่คนในครอบครัวพึงปฏิบัติต่อกัน เพื่อที่จะช่วยกันเติมเต็มความสุขให้กันและกันอยู่ตลอดเวลา ก็คือการให้ความรัก ความอบอุ่น และความเอื้ออาทรต่อกัน การหันหน้าเข้าหากัน และยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือดูแลเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น และที่สำคัญที่ไม่ควรลืม ก็คือการรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะจะช่วยทำให้ครอบครัวเนี่ยพบแต่ความสุขและก็รอยยิ้ม และไม่ใช่หมายความว่าจะให้ความสำคัญแค่วันนี้ในวันเดียวเท่านั้นนะครับ เราควรจะทำให้ทุกๆวันก็คือวันสำคัญของครอบครัว หรือทุกครั้งที่มีโอกาส การมีพื้นฐานครอบครัวที่อบอุ่นก็นับเป็นต้นทุนที่ดีของชีวิตนะครับ เนื่องในวันครอบครัวในปีนี้เนี่ย กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยนะครับช่วยกันทำให้วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันแห่งความสุขของสังคม ในอของคนในสังคมไทย โดยทั่วถึงกันด้วยการเริ่มต้นสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวสร้างภูมิคุ้มกันมิให้สถาบันครอบครัวอ่อนแอลงไปและก็ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาติให้คงอยู่ตลอดไปนะครับและนี่คือความเป็นมาและความสำคัญของ วันครอบครัววันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกๆปีนะครับ